รีวิวแมน
อะไรวะ
สไตล์ไหน
น้าป๋องน้าป๋องอะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเมื่อกี้อีกทีนี้ฉีดวัคซีนสิบสามสามเอาเอารูปสิบสามมาดูอีกทีดิ
เอ้ยไม่เอาแล้วพอจบ
เฮ้ยพลิกตรงเลขสิบสามเนี่ย
มันมีสิบสามต้องเท่าไหร่สามตัวเลยเหรอ
สิบสามสิบสามตัวเดียวไม่ตายแล้วยังไงต่อนะ
มีสิบสามตัวเดียวไม่ตาย
อ่า
เออแต่ของกูอ่ะมันสิบสามตั้งสามตัวไง
ตายแน่
สิบสามเลขตรงไหนไหนเอารูปมาดูอีกทีดิสิบสามไหน
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวแสงแสงไม่เห็นแสงไม่เห็น เริ่มจากอะไรนะเริ่มฉีดเดี๋ยว
ๆสิบสาม
อ๋อเดี๋ยวฉีดเสร็จใช่ไหมฉีดเสร็จสิบสามสิบสาม
เออ
เออ
แล้วตามถึงตามถึงนี่หมายถึงอะไรติดตามถึง
อ่านั่งรอนั่งรอติดตามไหม
หมายถึงช่วงช่วงนั่งรอไงสามสิบนาทีก็เป็นจะเป็นบ่ายสามสี่สิบสาม
อ๋อ
เออแล้วเขาก็บอกว่า
เออ
ไอ ไอส่วนแล้วถ้าไอคนมีแค่สิบสามตัวเดียวเนี่ยคนอื่นเขามีสิบสามกันมันไม่ตายใช่ไหม
มันก็มีสิบสองตัวเดียวมันฉีดไปแล้วมันผ่านไปแล้วไม่เห็นตายเลย
อ่า อ๋อเก้าโมงสิบสาม
เออ แต่ไอของมันน่ะมีแค่ตัวเดียวแต่ของมึงมีตั้งสามตัวกูตายแน่
เออเนี่ยมีตั้งสามตัวเนี่ย
บ่ายบ่ายบ่ายโมงสิบสามนาทีแล้วมึงก็มาอีกทีตอนบ่ายโมงอีก
อ้าว
บ่ายโมงก็สิบสามอีก
เออ สามตั้งสามตัวผีรอตั้งสามตัวมึงคิดดูอ่ะ
ผีหัวผีหางเหรอ
กูคงต้องตายแน่
ๆโห
โอ้
ปัญหาคือกูจะขำตรงไหน
เดี๋ยว
ปัญหาคือกูจะขำตรงไหน
เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ
รู้แล้ว
ๆเอ้ย ไม่แต่แต่เมียกูบอกว่าเฮ้ย งั้นน่ะไอ้คนข้างๆที่นั่งอยู่กองกองกันตรงนั้นน่ะมันต้องมีเลขสิบสามหลายตัวเหมือนกัน
เออ
เออ
เออ น่ะไปนัดกันเลยไปนั่งคุยกันเลยว่าตายแล้วจะไปทำอะไรกันดี
เออ
<laughs>
ก็เอา มาอยู่ๆว่าตายอ้าวก่อนจะตายทำอะไรกันดี
อ๋อผู้ชายก็นัดกันไปกินเหล้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ก็เลยบอกว่าเออมันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้ชายอ่ะเดี๋ยวนัดไปกินเหล้าได้
เออผู้หญิงก็นัดไปเอากัน
แต่ผู้หญิงอ่ะนัดไปทำอะไรดีแกก็บอกว่าเออก็นัดไปเอากันไปเลย
<laughs> อ๋อทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิงอีกกลุ่มนั้นก็นัดไปเอากันเลยไปกินเหล้าแล้วก็เอากันเลยว่างั้น
ใช่
อ้าว
อ้าวแล้วกูจะขำตรงไหนดีวะ
ถ้าเอา ถ้าเอากันแล้วก็ตายดีงั้นน่ะ
เอาก่อนตายก็ได้เอากันไง
เอาก็ก็ตายแล้วไงตายด้วยกันไงตายด้วยกันไง
เหรอ
ตายด้วยกันเนี่ยเออมี
เออแต่ก่อนตายก็ได้เอากัน
มีสิบสามมีสิบสามสามตัวอยู่กลุ่มเดียวไง
โอ้ย
กลุ่มเดียวกี่คน
กูไม่รู้ว่ากี่คนมันก็วนๆแบบว่าลงรอบๆไปแหละ
อ้าวแล้วมันคู่หรือคี่
อืม
ฮะ
กูปวดเยี่ยวแล้ววะ
เอามันคู่หรือคี่
กูไม่รู้
<laughs> เอ้ามันจะต้องเหลือเศษได้ไงเรา มันก็ต้องลงคู่ดิมันจะตายได้ไงมันต้องเป็นเศษขี้ดิ
ก็ถ้าเป็นคู่ถ้าเป็นขี้ก็ต้องมีแบบ
เอ้ยถ้า ถ้าถ้าเป็นเสียงกูกูรับสองได้
เออก็นั่นแหละกำลังจะบอก ถ้ามันเป็นขี้ก็
<laughs> มีชะโงกมีชะโงก
ชะโงกแล้ววะ
ชะโงกมองซ้ายมองขวา
ชะโงกดูเมีย
หัวข้อนี้ทำไมต้องชะโงกซ้ายชะโงกขวาเอ๊ะมันมีพิรุธนะเนี่ย <laughs> โอเคจบข่าว
เอ้ยย้อน ย้อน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 กลับไปเมื่อกี้
อ่ะอ่ะย้อนย้อนย้อนยังไงต่อ
ย้อนย้อน
ไอ ตอนที่ไปนั่งฉีดตอนที่ไปนั่งฉีดใช่ปะ
อ่ะ
เออ อืมนึกนึกภาพนะ มันจะมีโต๊ะ
โต๊ะเรียงกัน
โต๊ะเรียงกันอ่าโต๊ะเรียงกันอย่างนี้นะ
อ่า เว้นระยะห่างเมตรห้าสิบ
อ่ามีติดกำแพงอยู่อันนึง แล้วก็เลื่อนลงมาก็เป็นเป็นโต๊ะ ที่กูต้องนั่งฉีดใช่ปะแล้วก็จะมีเรียงไปข้างหลังใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่ะ คนฉีดเขาก็หันหน้าไปทางเดียวกันใช่ไหม
อ่า
ส่วนส่วนไอ ไอไอคนคนมาฉีดอ่ะ ก็ต้องนั่งนั่งหันหน้าเข้าหาหาคนฉีดใช่ไหมเพื่อที่จะวางแขนถูกต้องไหม
ฮะ ใช่ใช่หันหน้าหันหน้ามองกัน กับคนกับกับหมอ
อ่า อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วตอนกูนั่งเว้ย คือกูมานั่งปุ๊บไอ้โต๊ะข้างหน้ากูอ่ะมันไม่มีใครมานั่งไง
เดี๋ยวมันก็จะมีโต๊ะที่แบบว่าวางแขนจะจะฉีดแขนซ้ายหรือฉีดแขนขวา
เออกูฉีดแขนซ้ายไงพอนั่งปุ๊บกูเอาแขนวางปุ๊บกูนั่งทำใจ
เออ
กูนั่งทำใจเออปล่อยแบบเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาเขาก็เอาเข็มฉีดกูก็รู้สึกเจ็บๆนิดๆนะ
แทงเข้าไปจึ๊กเข้าไป
เอ๊ะเข้าไปจิ๊บมันก็ก็จะสะดุ้งนิดๆแต่ติ๊ดอะไรอย่างเงี้ย เออพอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเขายังไม่ทันดึงเข็มออกด้วยคือเขาก็เขาจะเรียกอะไรวะเรียงน้ำยาเหรอ
ใช่แบบปักเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เสร็จแล้ว
ปักแล้วดึง
อ่าเสร็จแล้วเขาก็ค่อยเลี้ยงน้ำยาเลี้ยงน้ำยาเข้าไปใช่ปะมันก็มีคนอีกคนหนึ่งที่มาฉีดฉีดทีหลังกูอ่ะก็เดินเข้ามาปุ๊บแล้วมานั่งโต๊ะข้างหน้ากูนะ
เออ เออล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มพอนั่งปุ๊บกูก็เอาเข็มวางอะไรวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงแขนเสื้อขึ้นมาเว้ย แล้วก็มานั่งนั่งปุ๊บอ่ะหมอก็หมอก็เอาเข็มปุ๊บมาจิ้มเลยจิ้มฉีดปุ๊บ คือคือตอนแรกอ่ะไม่เห็นเข็มตัวเองไง
เลือดพุ่ง เออ
เออกูก็ไม่เจ็บไม่อะไรเออปล่อยเขาเลี้ยงไปเออทำใจไปเออสบายสบายพอเห็นเข็มไอ้คนข้างหน้าปุ๊บแม่งเจ็บแขนขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> เท่าไหร่นะเข็มเข็มยาวแหละนิ้วครึ่ง
โอ้ยาวขนาดนี้
สองนิ้วอ่ะ
ยาวขนาดนี้แม่งจิ้มอย่างนี้เลยจิ้มแบบปุ๊บแล้วก็นั่งดึงเลยดึงดันดึงดันอยู่นั่นนะ
<laughs>
เจ็ดเค
คือแบบคือแบบคนถ้าถ้าคนไม่กลัวเว้ยมันจะนั่งมองเออฉีดแล้วฉีดยังไงใช่ไหม
เออ
เออแต่กูก็ไม่กลัวนะแต่กูไม่มอง
<laughs> เอ้ยสรุปกลัวหรือไม่กลัว
<laughs> นั่นแหละ เขาเรียกกลัว
เออ เออกูไม่กลัวแต่กูไม่มอง
เอาแล้วถ้ามองอะ
เอามองกูก็เจ็บดิ
เอาเหรอ
เออ
อื
<laughs>
ม
แค่นั้นแล้วก็ไปไหนต่อ
กูก็เลยกูก็เลยแบบว่า กูเลยคุยกับคุยกับหมอหมอเมื่อกี้ฉีดเมื่อกี้ผมไม่เจ็บนะ แต่ผมอ่ะมาเจ็บตอนนี้แหละ ไอ้ตอนที่เข็มข้างหน้ามันฉีดกันอยู่แหละ
<laughs>
<laughs>
เออ
เอ้ยไม่ดึงอย่างนี้เลยอ่ะชืดอืด
ไอ้ จินตเขาเรียกว่าอะไรจินตนาการสู่แขนเราใช่ไหม
เออคงสงสัยแต่ไม่ไม่เจ็บเลยอะ
จากจากที่ไม่รู้สึกอะไร
แต่ที่รู้สึกเลยแบบมันรู้สึกแค่ว่ามันมันจะจี๊ดจี๊ดใช่ปะถ้าเราไม่ได้สนใจนะ
อ่ะ อ่ะ
เออก็ใช้หลักการแบบเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยมันมันไม่มีอะไรกำลัง อะไรอะไรกัดยุงกัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เอ้ยทำไมต้องคิดว่ายุงกัดเลยมันก็เข็มแทงไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ก็เข็มแทงไง
แล้วทำไมเราต้องไปยุงกัดอะไร มดกัด
ก็ว่าถ้าเข็มแทงมันเจ็บไงแต่ถ้ายุงกัดมันไม่เจ็บไง
เอ้ยแล้วสรุปกลัวหรือไม่กลัวเนี่ย
ไม่กลัว
<laughs> จัวไม่กลัวแต่ทำไมจะต้องจินตนาการไปว่ามดกัดหรือว่ายุงกัด
ก็ก็เดี๋ยวมันเจ็บไง เดี๋ยวมันเจ็บ
<laughs>
เฮ้ย กูละปวดใจ
เดี๋ยวมันเจ็บ เออถ้ายุงยุงกัดมดกัดมันไม่เจ็บไง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
เรื่องเล่าน่ากลัวจริง
พอละ
แล้ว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 ต้องขำไหมอ่ะ
ๆตอนเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูขำตอนตอนตอนไหนนะ
<laughs>
เอาไม่ได้เล่าให้ข
อ๋อ
อ๋อก็เห็นเห็นพูดไปขำคิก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 อยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวกูก็หาจังหวะขำให้อยู่เนี่ย
อ๋อ แค่บอกเล่า
<laughs> สส
ำเล่าให้พี่ริวขำ
สรุปกลัวเข็มไหม
อ๋อ
ไม่กลัว
แต่แต่ว่าให้มันเป็นยุงกัด
เออ
แล้วก็ให้คนข้างหน้าเข็มมันแทงดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกอยู่ข้างหน้า ก็เลยเจ็บ
ใช่ ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ย เร็วๆได้คลิปลง channel แล้ว
<laughs>
จ๊ะเอ๋ <laughs>
ถ่ายหน้าจอเลย
เออแล้วแล้วแล้วกูถามหน่อยแล้วใครมันจะขำวะเนี่ย <laughs> ขนาดฟังเองยังไม่ขำ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออย่าไปลงเลยทำร้ายแม็กมันเปล่า
เองงงเอง
<laughs> ฟังเองงงเอง
ๆกูฟังเองกูยังงงเลยเนี่ย
เออดีแล้ว ดีแล้วแสดงมาแสดงว่า ผมไม่ใช่คนบ้า
เออ
แสดงว่าผมผมยังมีสติเพราะผมฟังเองผมก็งงเอง
เออ
อ่ะโอเค ตามนั้นจบข่าว The New Mac Powerful
เดี๋ยวนิว เออ
<chuckles>
รีวิวแมน